สวัสดีชาวถิ่นทุรกันดาร คลิปนี้จะมาคุยกันเรื่องฝูงมดบนถิ่นทุรกันดาร ว่ามีอะไรแตกต่างจากเกาะเก่าบ้างแล้วแตกจนกระทั่งฉันทำผิดมาแล้วเพราะฉันไปคิดว่าเหมือนเกาะเก่า ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆจะได้ไม่ผิดอย่างฉัน <laughs> อันดับแรก ฝูงมดมีถึงเลเวล 11 สามารถหาได้นี่เลเวล 11 หาแล้วเจอแล้วตีแล้ว ไม่เข้า <laughs> โหดมาก <laughs> เหลือเยอะกว่าฉันอีก เอ้ย มันมีแมงมุมแสนสวยมีมดพี่เฮ้ยนี่มึงใส่เติมนี่ว่า <laughs> จบกัน ตีมันไม่เข้า นะตีมันไม่เข้าตีเข้าแค่10ตีเข้าแค่10นะแต่10ก็ไม่มีแล้ว นะหายากมาก9 8 7 6ไม่มี <laughs> มี5เอา5ก็5วะ นะเพราะว่า กติกาใหม่เขาบอกว่าตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล9สามารถอัพได้ถึงเลเวล10เกาะเก่าเกาะทะเลเสียใจ1ถึง7อัพได้ถึง8และ9อัพถึง10อัพเป็น2ช่วงใช่ป่ะแต่เกาะใหม่ ถิ่นทุรกันดาร1ถึง9อัพถึง10รวดเดียวไปเลยนี่ต่างกันนะเพราะเกาะนี้บูแรกต้องใช้มดจำนวนมากมันเลยให้อัพถึง10ไปเลย ฉันพลาด ฉันคิดว่ามีแค่8ฉันก็ไปไล่อัดอัพ8อัพ8เพียบเลย ก็คืออัพ2รอบด้วยนะ แล้วต้องอัพต่อเป็น10รอบที่3เหนื่อยจ้า เฮ้อ มานั่งทอดท่อนใจอยู่ อ่ะ เดี๋ยว ตีธรรมดาก่อนต้องตี2หน หนละ5พลัง ใช้พลังหนละ5 2หนก็10ก็รอบแรกตียึดครอง รอบ2ตีอัปเกรดอันนี้ไปดูคลิป99ได้ซ่อนไว้แล้วนะ นี่ตียึดครองเป็นสีเขียวก็เป็นสีของเราเราก็อัปเกรดเป็น10ไป ใช้มด สุดๆของเราไป เราก็จะได้ ฐานฝูงมด10มา มันจะอัพได้เยอะขึ้นนะ จาก9ตัวต่อชั่วโมงเป็น25ตัวต่อชั่วโมง เยอะขึ้นมากนะเยอะขึ้นมากนะ เนี่ยแล้วก็ไปไล่อัพ หาใหม่ด้วยแล้วก็อัพเก่าด้วย เอาหมุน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  จะหมุนทำไม <laughs> เฮ้อ มีเพื่อนถามทำไมต้องเนอ เนอเพื่อให้รู้ว่าเป็นคนอยู่บนถิ่นทุรกันดาร ใช่ไหม ถ้าอยู่ในเมือง ก็จะพูดเสียงปกติ นะเป็นเสียงของคนเมืองคนภาคกลาง แต่ถ้าอยู่ถิ่นทุรกันดาร ก็เลยพูดเนอก็เหมือนอยู่ต่างจังหวัด นะให้รู้ว่านี่มันทุรกันดารมันอยู่ห่างไกลความเจริญ มันอยู่ห่างไกลความเจริญ <laughs> ขอบคุณที่สังเกต <laughs> ก็ หมดแล้วนี่วิธีดู ถ้าดูติดตามคลิปมาตลอดจะรู้อยู่แล้วนะ167/118นี่168/118แล้วตัวเลขข้างหน้าคือจำนวนที่ครอบครองตัวเลขข้างหลังคือจำนวนสูงสุดที่มีได้ นะจ๊ะ ตอนนี้ก็เลยต้องมานั่งไล่อัพ เกรดฝูงมด ให้เป็นเลเวล10ให้หมด อีก 70-80 ฝูง เหนื่อย เสียพลังอีกฝูงละ5ไม่ใช่น้อยนะ เลยจะมาแนะนำครั้งหนึ่งคือ ให้อัพ ครั้งสองครั้งพอฉันพลาดอัพไป3ครั้งนี่อัพครั้งที่3แล้วเนี่ยพอครั้งที่2อัพเป็นเลเวล8ไปซะเยอะเลย แล้วก็ อันที่สอง ก็คือ ให้ตีฝูงมดที่อยู่ในเขตของตัวเอง เขตของตัวเองมีที่ไหนบ้าง จุดที่1ก็คือในสีของเราสีส้มไอ้พวกนี้สีไม่ใช่นะนี่เขตขัดแย้งนี่เขตขัดแย้งไม่เกี่ยวนะนี่เขตขัดแย้งนี่เขตขัดแย้ง มันเสียวาร์ปไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ย มันเสียวาร์ปเห็นไหมต้องใช้วาร์ปหนึ่ง ไม่เอาเปลือง ฉันพลาดไปแล้วไงเดี๋ยวให้ดูเนี่ย เพียบเลยเนี่ย นะเดี๋ยวต้องเอาออก วุ่นวาย เปลืองวาร์ปตรงนี้ได้นะได้2จุดจุดที่1คือตรงนี้ ในดินแดนที่เราเกิด จุดที่2คือส่วนกลางของค่ายที่เป็นสีแดงๆเนี่ยมาอยู่ได้ วาร์ปฟรีเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูนี่วาร์ปฟรีจ้า ฟรีฟรีฟรีนี่เขียนว่าฟรีเห็นไหมเห็นไหมฟรีกดเลย แล้วก็มานั่งไล่อัปเกรด ให้เป็น10ให้หมด บอกเลยว่าเหนื่อยโอ๊ยโอ๊ยพลังหมด เดี๋ยว ขอโทษ ต้องเก็บพลัง10ไว้ ลงฟาร์มวันนี้วันเสาร์เลือกฟาร์มไว้ เดี๋ยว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 ไม่พอ เปลี่ยนทับเปลี่ยนทับ นี่ มันสลับได้ชีวิตง่ายขึ้นชีวิตง่ายขึ้น สัตว์ป่า19มา 19มาใช้ก่อน ปั๊บ อัปเกรดอัปเกรด เหนื่อย บอกเลย เอาอัพสำเร็จไหม ไม่ใช่ไม่สำเร็จอีกนะ วะ ตาย เสียฟรีเรือจะไม่12,000ไอ้บ้า โห เสียฟรีๆเลย เปลี่ยนมดมันซะดีไหม เดี๋ยวเอาไข่น้ำ กินสัตว์น้ำจะได้ไหม อ่ะ โอ้ อัพเป็น10ยังไม่ 100% เลย <laughs> ต้องเอากินสัตว์นำ เดี๋ยวมาอธิบายต่อว่า skill มดมันมีผลยังไง ขออัปเกรดก่อน เห็นไหม เคี้ยวยักษ์3ดาว ยังตีฝูง10ไม่เข้า บางทีก็เข้าต้องบอกงี้บางทีก็เข้าบางทีก็ไม่เข้าได้แล้ว นี่ก็มานั่งไล่ มา5ในแผนที่นะตายตาเลือก กด5ตรงนี้ กดตรงนี้รายละเอียดแล้วก็กดไล่5ไป นี่ไล่5ไป นี่ ดูว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยเลือกเอาเลือกเอา แล้วเราก็ warp นี่ warp ฟรี ถ้า warp เสียตังค์ <laughs> ไม่เสียตังค์ ถ้า warp เสียตัว warp เสียใบ warp ก็ยังไม่ต้อง เอา warp ฟรีไว้ก่อน ยังไม่ต้องเลยลงทุ่มทุนขนาดนั้น พลาดไงฉันพลาด เลยจะให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยฉันพลาด ฉันไปครอบครองในจุดที่มันต้องเสีย warp เราต้องอัปเกรดอีกรอบโอ้ย ฉันก็ว่าเลเวล8มันสุดแล้วฉันก็เลยตี ที่ไหนได้มันไม่สุด มันไม่สุดฉันก็ต้องเสียสิ อันนี้ก็หมดแล้วมีตรงไหนอีกมั้ง สลับแถวเปลี่ยนโหมด กินสัตว์ฉันนี่พับก็ให้เอ๊ะพลังโจมตีลดลงนะ แต่ ตีฝูง10เข้า แน่ความลับอยู่ที่ skill ความลับอยู่ที่ skill เดี๋ยวตอนแนะนำ skill จะให้เพื่อนๆไปดูกันนะครับ ว่ามันยังไง นะ มันอยู่ที่ skill นี่ยังฟรีอยู่ ฟรีอยู่ก็อัพไป อัพไปเลยเนี่ยก็อัพจนพลังเลือด10แล้วก็ลงรวบรวมวันนี้วันเสาร์เลือกรวบรวมไว้ นะ เล่นเกมนี้ต้องคำนวณดีๆนะ ไม่ใช่สักแต่ว่าเล่น พลังหมดทำภารกิจไม่ได้ทำอีเวนต์ไม่ได้นี่จ่อยเลยนะ จ่อยเลย อ่ะไป เนี่ยต้องนั่งไล่กดห้าทีละลังทีละลังทีละลัง เอ้ยตูดหมา เสียเวลาแท้ๆเลยไม่ทำก็ไม่ได้นะ ไม่ทำก็ไม่ได้บางคนบอกเอ๊ะก็ไม่ต้องทำมันดิทิ้งไป มีผลมีผล มีผลกับอะไรมีผลกับค่าเกียรติยศ ฝูงมดทหารเนี่ยยิ่งมีเยอะก็จะมีมดทหารเกาะเยอะแล้วก็จะได้ค่าเกียรติยศเยอะ ค่าเกียรติยศไปใช้อะไร ค่าเกียรติยศใช้ตรงนี้นี่ คือคะแนนตรงนี้คะแนนตรงนี้นี่ นี่ยิ่งคะแนนเกียรติยศเยอะไม่รู้จะถึงแสนไหมก็จะได้เปิดอันสุดท้ายนี่ ได้ไข่มดก็แล้วก็ได้ผลไม้ล้ำค่าฤดูกาลนี่ค่าเกียรติยศ วิธีดูว่าได้ค่าเกียรติยศเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่มันจะมีเงื่อนไขบอกอยู่ อุ้ย ตีไม่เข้าเหมือนกันเหรอ เอ๊ะหรือตีไปหรือยัง แค่วับหรือตีไปแล้วไม่เข้าวายตีไม่เข้าเหมือนกัน ตีไม่เข้าเหมือนกันเลือดตั้ง60,000 กว่าโอ้ skill ไม่ออก skill ไม่ออกตัวไหนไม่ออกวะตัวไหนอู้8 6 9เฮ้มัจจุราชอู้แน่เลย แม่ อุตส่าห์ไว้ใจ อ่ะไม่เป็นไรไปต่ออ๋อเดี๋ยว เมื่อกี้พูดทิ้งไว้เรื่องค่าเกียรติยศน่ะอยากรู้ว่าได้เท่าไหร่แล้ว ต้องดูที่นี้ดูที่ leader board แล้วก็ นี่ leader สำหรับเกียรติยศลังมดนี่ ค่าเกียรติยศฉันอยู่ที่57,000นี่เพื่อนเขาไปแสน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 กันแล้วนี่เห็นไหมแสนกัน3ตัวแล้ว ของฉันยังได้แค่ครึ่งเดียว50,000นะนี่มันบอกไว้นี่ ค่าเกียรติยศ นะ จะมาจาก จำนวนมดทหารฤดูกาลที่ได้รับและระดับการเสริมสิ่งก่อสร้างนะมาจากสองส่วน นี่การเสริมรังมดจะได้รับค่าเกียรติยศหลังจากเสริมสำเร็จ นะให้ดูที่ฟังก์ชันการเสริมว่าเสริมอะไรได้เท่าไหร่ได้ค่าเกียรติยศเท่าไหร่ แล้วก็ มดทหารฤดูกาล นะจำนวน ต่อตัวนะ มด SX S10 นะตัวละ 0.01 ตัว SXI มด 11 มดทหารเกาะ 11 ได้ตัวละ 0.02 ต่อ 1 ตัว มีกี่ตัวก็คูณไป แล้วก็เลเวลของฝูงมด มีถึง 12 นะจ๊ะ ต้องอัปเกรด 11 เอาเอง อัพ 11 เป็น 12 ฉันตี 11 ยังไม่เข้าจบข่าว จะได้ค่าเกียรติยศตามจำนวนฝูงที่มีเห็นไหม ถ้าฉันมีฝูง 10 ฉันก็จะได้ฝูงละ 75 ต่อเกียรติยศนะ 11 150 โดดมาเลยเห็นไหมเห็นไหมแต่ฉันตีไม่เข้า ไม่เป็นไร ฉันก็ไล่ตี 10 ไปเรื่อยๆ 5ต่อไป อนาถหนอ เนี่ยต้องทำอย่างเงี้ย ลงถิ่นทุรกันดารต้องขยันบอกเลย ต้องขยัน ไม่ขยันคุณจะได้รางวัลน้อย นะ ผลก็คือตัวคุณเองอะทำมากได้มากทำน้อยก็ได้น้อย นะ เนี่ยไล่ตีไป ไล่ตีไป อีกนะนี่อยู่คู่กัน ชีวิตก็ง่ายขึ้น <laughs> วาร์ปหนึ่งทีตีได้ซ่อง ฟูงเลยอัพได้ซ่องฟูงเลย โอเค นะเพราะนั้นนอกจากจะได้มดเยอะขึ้นแล้วยังจะได้ค่าเกียรติยศเพื่อเอาไว้ใช้แลกของ นะเพื่อเอาไว้ใช้แลกของด้วย อ้าวตีไม่เข้าอีกแล้ว หรือจะเปลี่ยนมดอีกรอบเปลี่ยนเป็นอะไรล่ะ เปลี่ยนเป็นอะไรมีมดอะไรให้เปลี่ยนไหม ทำไมตีไม่เข้าหลายรอบจัง อยากได้แบบ 100% เลยธนูดำดู ธนูดำดู นึกตำแหน่งผิด อ่ะ อุตส่าห์เอาขบวนพิเศษตีแล้วนะ ไม่ 100% ตีพลาดก็เสียแล้วนะเสียพลังนะ ไม่ได้ว่าฟรีนะพลังเสียนะ เสียครั้งละ5เนี่ยใช้แมลงสาบครั้งละ5ตัว ก็แบ่งทำไปนะไม่ใช่ทำวันเดียวหมดวันเดียวตายพลังไม่พอหรอกบอกเลยวันเดียวเนี่ยต้องค่อยๆทำไป นะวันละ5 ฝูง 6 ฝูงแล้วแต่ ต้องทำ ถ้าอยากได้ค่าเกียรติยศเยอะๆต้องทำนะ ฉันก็ทำเสร็จแล้วฉันก็ไปเกณฑ์ทหารก็จะได้มดมาอีกเกียรติยศฉันก็จะขึ้น ก็หวังว่าจะได้ครบแสนจนจบวัน มีใครคุยมาเดี๋ยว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 ค่อยตอบ มันเด้งขึ้นมามันเด้งขึ้นมาขอโทษ อ่ะ โอเค ถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้ว ก็ เห็นจำนวนแล้วเหนื่อย นี่ฉันจะต้อง <laughs> อีก62ฝูง โอเค เดี๋ยวอาจจะแบ่งไปพรุ่งนี้มั้ง เดี๋ยววันนี้ลงรวบๆแล้วเหนื่อยละ โอเคอ่ะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัย ก็สอบถามกันเข้ามาได้ที่เพจเกมมดจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะจ๊ะ สมัครสมาชิกก่อนเพื่อจะได้ โพสต์ได้ถามได้ นะรอแอดมินอนุมัติสมาชิก แล้วก็อนุมัติโพสต์ด้วยนะที่นี่คัดกรองค่อนข้างเข้มงวด เพื่อจะได้เช็คว่า ไม่ใช่บอทนะไม่ใช่บอทไม่ใช่มาขายกัญชาขายบุหรี่ไฟฟ้านี่ไม่เอาผิดกฎหมายนะ เพจมันจะปลิวเอาไม่ใช่อะไรหรอก นะจ๊ะให้ความร่วมมือด้วยนะโพสต์เรารอหน่อยรอแอดมินเอาอนุมัติก่อน แล้วไปเจอกันในเพจจ้า ขอบคุณที่ติดตามอ๋อกดติดตามจะหน่อยก็ดีนะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ เด้งเตือน ที่คลิปที่อะไรแอป YouTube ของเพื่อนจะได้เด้งเตือนมาว่าเอ๊ะมี คลิปใหม่ของฉัน มานะจ๊ะก็เข้ามาดูกันนะกดติดตามซะหน่อยก็ดี นะ กดไลค์ก็ได้ ถ้าชื่นชอบ ขอบคุณที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอไปตีฝูงมดทหารต่อก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า